สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV และวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือกันนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตวันนี้ก็คือเกม Once Human นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด Open World ที่เราเอาชีวิตรอดจากเหล่าเอเลี่ยนหรือว่าเหล่าซอมบี้อะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ต้องบอกเลยว่ามาแรงมากๆเลยนะ ซึ่งหลายคนก็กำลังรอคอยเกมนี้กันอยู่นะครับ เกมนี้มีกำหนดเปิดตัวให้เล่นในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปีนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าเกมนี้มันจะเลื่อนอีกไหม หลายๆเกมตอนนี้ก็เลื่อนบ่อยมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเลื่อนหรือเปล่าอันนี้ก็จะต้องรอดูกันนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มาจากค่าย NetEase อีกแล้วนะครับ ซึ่งค่ายนี้หลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นค่ายเกมที่ดังมากๆ และก็มีผลงานเยอะมากๆเลยนะครับ เกมนี้มีทั้งเวอร์ชัน พี ซี และก็เวอร์ชันมือถือ เรื่องราวของเกมนี้นะครับก็จะกล่าวถึงโลกที่ล่มสลายไปแล้วนะครับ โดยภารกิจหลักของเราภายในเกมนี้ก็คือการกอบกู้โลก เอาชีวิตรอดและก็ต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดหรือว่าเอเลี่ยนไปด้วย ภายในเกมมีทั้งโหมด พี วี อี พี วี พี เราสามารถสร้างแคมป์ที่อยู่อาศัยนะครับ ต่อกรกับพวกสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับ แย่งชิงทรัพยากรระหว่างผู้เล่นนะครับ เกมนี้เราสามารถตกปลาขุดแร่และก็สามารถทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นการหาอาหารฟาร์มของตามสถานที่ต่างๆ ตัวเกมมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่เลยนะครับ บอกเลยว่าแผนที่ในเกมนี้ใหญ่มากๆเลยนะ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามด้วยนะครับ บอกเลยว่ากราฟิกของเกมนี้สุดจริงอะไรจริงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งความอลังการนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆของเกมนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะ โดยเฉพาะฉากการต่อสู้ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เนี่ย บอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับ ประมาณเดือนหน้าเราก็น่าจะได้เล่นเกมนี้กันแล้วนะครับ ประมาณช่วงหลังสงกรานต์พอดีเลย เราก็น่าจะได้เล่นสงกรานต์กันก่อนนะครับ <laughs> ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆนะครับของเดือนหน้าเราก็ได้เล่นเกมนี้กันแล้ว ถ้าเขาไม่เลื่อนหรือว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้หรือว่าอยากเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับ ตอนนี้ตัวเกมเขาก็เปิดให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่อยากเล่นเร็วๆก็สามารถไปเล่นเซิร์ฟนอกรอกันก่อนได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเล่นเซิร์ฟนอกจนเบื่อแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับรอเล่นเซิร์ฟไทยทีเดียวก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดทั้งหมดของเกม Once Human ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ